สบายดีสบายดีพี่น้องทักทายสบายดีหยามตอนประมาณเก้าโมงสิบโมงพี่น้องทักทายสบายดีเอฟซีทุกคนบ่าเอฟซีเก่าเอฟซีใหม่แต่กัดเอฟซีปันกลางน้เด้วยพี่น้องทักทายสบายดีเมนี้ตอนนี้ดิมยังอยู่เหเู่เนาะพี่น้องตอนแรกดิมว่าสิบบไปหน้าเนาะให้บอปานไปส่งมายเลี้ยงแล้วพอโทมาว่าไดนน้นู้เนาะนู้แพงดิมก็เลยสิเอาหวัวชิคข่เอาใบมะกีหดพักบัว ออกไปเนาะไปขวานูเนาะพี่น้องไปขวานูกินอยู่หน้าเนาะปอปานเขามาแล้วเนาะพี่น้องโมโหเอาเปิลสิไปดื่มอีกหรือบอถ้าเพิ่นมาไปดื่มกับสิไปคนเดียวเนาะพี่น้องเนาะเชียร์เชียร์เมนูขวานูแพงกินเนาะพี่น้องได้เมนูเด็ดถ้าตกกินอยู่เที่ยงหน้ามาจากเขาเข้าบรรยากาศเนาะทำให้เห็ุกินอยู่เพื่อนมันกะปวดแสบเนาะพี่น้องเสียยู่แต่ว่าปวดแสบถ้ายู่หน้าเนาะใหาสิไปหน้าก็เลยเปล่ยพี่น้องพี่น้องกำลังยางเนาะ ทุกทางนั้นไก่สีแดงมี่คนถ่างนะจ๊ะทางนั้นเขาจะเกีย่ยวเนาะขางแแคมห้องนายหมันเ้วเกีย่ยวละตอนนี้ดีก็ย่างคีรรถมาจอดเลยกัะยางหลัดทงคือกันแค่นี้เขาจะท่าเเกีย่ยวยางต่อไปพี่น้องอู้หแดดรีมันแดดดีปันท่องมาดิมาน้ำสับวางสาวพันมาเป็นไปนทรงรเนาะทรงแม่ ดิมเอาหัวซี่ไข่กับหอมไปขีหมุดมากตดดอดท่าขามห้องแล้วเห็นเขาปุ๋ยเป็นกระบอกเลยนีย่ตา,ายยาวต่อ เห็นว่าอันอันนี้เอิ้อมมาน้ำหนาหยุบเนาะเห็นควันเห็นมีแต่คนสั่งได้เพราะมันเพราะว่ามันเจ็บเนาะมันปักเท้าเด้อดอกมันก็งามอยู่เวลาดีมส่วนมิถิญยุบเขาเห็นไหมเนาะอยูชั่มงเดียวดอกมันอยู่ไปส่นเนาะมยุบเขาน้ำหนาหยุบนางฟ้ายาพิษประศัตรหัวใส่เนอะอันเด้เอาไป เธอลืมฉันลึกกินใส่ภาพิษป่าเลยน,นางพักมึงแบ๊ก็คงอย่าดือ <c oughs> า้อแง่นหนา,ามมพี่น้องไม่ยามีพันธุ์ใดลูกชายเด็กลูกชายสามีได้พี่น้องสามีผู้สามีผู้สามีผู้แม่ก็มีลูกก็มี โอ้ต่มไก่พี่นอ้องต่อมไก่ผูแเจ้าน่ะพี่นอ้องตอนนีดิมกับมาหอดหน้าไปทีเหียบหอยเนาะปันท้องไปได้ออกมานำสับเป็นเป็นออกมาแลว้วหอบหนึ่งมาส่งมาเงยเลื้ยงตอนแรกดิ่มาสีออกมาดิว่าเพราะว่าบ่มีเบีย,เยกเคดเนาะมีแต่รอดขาม่เลื้ยงมา่มเขาไปในดวนที่ซื้อปันรอบปันเขาเลยทางทางมาางัานแถวนาทางนั้นาจะการเริ่มเกลี่ยเนาะไกลแหละ ไก่ไก่สีได้ปันเลยนะพี่น้องคือสีบัดนบัเกิน็ดอาทิตย์ตรงนั้นใ่ไหมเนาะประมาณนี้แหละบัเกิน็ดอาทิตย์กับดนเสาร์อาทิมย์สีม้าว่าไหมประมาณวันจันทร์มันขานไปหมดเลยพี่น้องบีมกระสีออกมาให้พี่น้องเบิ่องนู้นนะพี่น้องนู้แพงอันนี้นั่นนู้อันแถวหนักไก่ข้าเจ้าได้มาเนาะพี่น้องเนาะข้าเจ้าได้มาเดี๋ยวซื้อเอาวันนี้เราไปยังดวันใดดอกซื้อเอาตัวรับเลยไหม นะตัวละหนึ่งรอยบาทพี่น้องสามชิปอ่ะสามชิพันนะพี่น้องได้ดียมไฉบังเดอร์นูแพงนูแพงทุงหน้านี่นอกพี่น้องอันนี้ก็คือนู้นูแพงเนาะบ่งัวบาทพี่น้องเอิ้อนนู้ยังเนาะพี่น้องซื้อเอาสามชิพันเนาะพี่น้องนี่กว่าฟันดอนได้เนาะดีใจเมื่อนะซื้อซื้อเอานะพี่น้องหน้าไก่ข้าวได้เนาะและดีมกาซีมาลูกคนกาซีมาเฮ็ดเมนูหัวนูแพงเนาะพี่น้อง อยู่ไฮอยู่หน้ากินข้าวที่เชียงนาคือเกาเนาะพี่น้องมื่อวานนี้กินน้องงวงเหมืกินนู้แพงโอ้ยอาหารตามฤดูกาลเนาะพี่น้องด่วนดนเถอะเข้าไปได้กินดนเลยได้เคยกินแต่นู้ใส่กั๊บเหมือนนี่พงยี่พวงใส่กั๊บพาไปใส่ไดร์เวร์ไลน์เนาะพี่น้องให้ชิมมาลกคนณเด็กเซ็นเมนูกันเลยเนาะพี่น้องดีมลาคุูเอาได้นะลกคนก่อนมาไหมอันดีเท้าทู ลกคนเด็กอะเอาไปใไห้นะบางคนเขาจเจาะเลี้ยองอันได้อยู่ไทยนะพี่หนอจิ๋มก็ยังเลี้ยงอยู่ในท่ออันนี้นู่นอยู่หน้าอันน้อยู่อยู่หน้านี่กินเขาเปลือกอยู่ไฮอยู่หน้านี่อยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่าหนุ่มกระดิพี่หนอลกลกอันนั้น,น,น,นวัดนนนทําอิดวาสีอันเดี๋ยววัดลกก่อนมันมันบ่ออกอพี่นนอก็เลยมาถึงมือมีเหลืองเนาะก็เลยสีมาเท้าไผ่เลยก็ลกคนเนาะ เขาขายเด็กลูกคนมันแด้วเนาะมีเลื่เส็จลูกแดดแดดี่เนาะเบื้องอีลิแต่หังเกิดมาเขาเคยได้กินอยู่ไหมเข้าไหมนะจักปีน่ะปีได้ปลาพอได้จ้าข้าจับข้าจำข่วได้ข้าคือว่าเขาเมื่อท่านเคยกินเมนูแพงเคยกินแเมนูนู่นองขาวเนูหน้าอันนี้ก็ เป็นวิธีชีวิตเนาะพี่น้องผ้าปูกินกับบัวกันเนาะอ,อาหารกับกินแต่ละท้องถิ่นแตกต่างกันไปเนาะอ,อยู่ไทยเนี่ยตัวร<น>้ายข้าเจาะนั่นได้เนี่ยข้าเจ้าเลี้ยงได้ไหมนุ้แพงนุ้ผูกบอกจะพี่น้องพังไทยเอ,อ,อ,ยอื่นวายยังคอมเมนต์บอกเันด้วพี่น้องนุ้แพงคือเดียวแล้วนุ้แพงนุงน้ผูกบก้บกบานลุงนี้กับเอิ่นนู้แพงหมดไหมบ้านมีมียาโซ่นะพี่น้องพี่น้องอันนี้กลับปลาแดงไม่เลี้ยงไปโดนควงแฮเอือบเกลือมากเกลือไปแล้วเนาะเพิ่นแม่จะได้กับปุกหน่อยนึงแหรือ นี่เนาะพี่น้องเห็ดปลาแดดเด้อนี่เด้อปลากระบอกปลาตะไซต์ปลาคอหน่อยปลาเนาะรวมเม็ดนี่เนาะพี่น้องตอนนี้เ้าวกะลังเผาอยู่เนาะเผาไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อ,องหนูแพงเผาหนูแพงเผาในเรื่องอ,อ้อยหอยขุดขุดค้บนบางทีเหยียบหอยเลยเนาะนี่น้องพี่น้องเอากาสิมาเห็ดมะขวเลยเนาะ ขวดนี่สค่อ้ามาออกก่อนปัดค้าวเ่าไหมเอาเป็นค้าเอาเลยตัดกต่งห่อยก็ได้คือข้าวหน่อยข้าวใหญ่มือขว้ ขวดขวดเวอรอันนี้ได้ไหมในนี้แด้วมาขางไหนเนาะขัวเด้วขัวเนาะอันนี้ข้าซับซับเป็นตอนแบบนี้แม่ห้างวันเอาไว้เพี่เนาะแม่ห้างมันบุเป็นห้างมันนะห้างนูพี่เนาะฮ้างเอาไว้เพียวเอาไว้เอาไว้จีเอาไว้จีนะพี่เนาะนี่ข้ากระสินมาเห็ดเมนูขัวนู้นะพี่เนาะซอยเป็นตอนแล้วเนาะพี่เนาะคุณซื้อมาพร้อมมาอะไรกัน ใบขี้โหดเนี่ยมันหอมใบขี Bye ้โหดเลยกันนี่เนี่ยหะหัวสีไข่เนี่ยพักพักบัวให้นเลละ,นนละซอยเป็นแบบแบบนี้แลนะเนาะเป็นลักษณะแบบนี้พักบัวหัวสีไข่ทั้ง่องฟเลยเนาะ เด็กอนี่ใบมะขี่หหดพี่น้องเกจิใจอันนี้นะใส่มะขามนั่นมนาะพี่น้องเอาอหนไอยมันยันผ่านหน่อ๋อหน่อยอนะ๋อ้าเอาหน่อยหมาค้ามอ๋อมันชี้ฝาดมันชิ้ฝาดเอาแต่นวลมาใส่พี่น้องพี่น้องเฮ้าใส่มาค้ามใบมะขี่หหดพักเบื้องไปแล้วกจิใจ เต่งนัวลงไปเต่งนัวเลสกะอะไรเกลือนะ<ป>นี่นไหพี่น้องข้าใส่นัทน,น้อยหนึ่งใส่ไซนัทลายลายเตือหน่ะใส่ใบกิีหัวท่อมหอมนี่ <c oughs> เอากาศชิ้นนำไปขวานะพี่น้อง น,นี่เขากับกำลังขวอยังพี่น้องขั่วหนุ่มใส่สมุนไพรกำลังได้ยินงจ้าผดละน,นง่นองอนงดคตรนี่นี่อยู่หายหน้าดังไฟกลางทงเดแดดๆอ่ะท่านพี่น้องบรรยากาศตอนนี้เนาะ ดีมนางเล่นส่มวิวอยู่แคมน้องน้ะ this buffalo b u f f a กำลังกินหญ้าอยู่พี่นอ้องบรรยากาศดีด่ะนอนเย็นได้เนี่ยบรรยากาศดีพี่น้องตอนนี้บัน ลมโซยมาพาจิหน่วงหนักคิด <sk ill> ถึงรักข้าวก่อนนั้นเคยรันเจีวนอนถ่าพี่น้องกำลังขางหมอนอันนั้นอยู่กำลังขางหมอนขวดนู้พี่น้องนู้แพงบัหัวหวานพี่น้องเอ,อิญนู้ย,ยังคอมเมนต์อนบอกด้วยพี่น้องบวัวภาษาท้องทินบางจริงบางย้ำกับเอิญแตกต่างกันที่ว่าเป็นแบบเป็นคือแนวเดียวกันอยู่แต่ว่าเอิญแตกต่างกันก็นมีเนาะพี่น้องเนาะ นู้แพงบาดดิบเอิญนะบาดด้กินจักปีแล้วบาดด้กินนะปกติคยได้กินแต่นู้นหน้านู้นทองขาอยังประมาณนี้อันนี้นูแพงวอบาดด้กินดดเลยเนาะพี่น้องซื้อเอาน้องขจ้าวขจ้าวได้หน้าไก่กันเนาะเลยขอซื้อมีเรื่องก็เลยไปดอนเลยโทรบอกดิบออกมาเนาะเอาใบกีหัวเอาไว้ชิไายออกมาว่ะขัว กวาดจงพริกกันเถอะกวาดเจงมะเขิกนิดหน่อยตมน้ำหลออที่ซองอะพี่น้องหนช,ชุกชัลเนาะดินเยอะดินไปเลิเติมน่องหลอชชิชิชิชนชิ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 ิชนีิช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 ้นิชชิิ ôi à, à, mà, mà. Ừ. Mà mà. Mà chú mày hôn thẹn chú mày thẹn chú kẹt nạp mày thẹn chú mày thẹn chú mày thẹn chú mày chú mày mẹ chú chú mày chú mày thẹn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  chú chú mày thẹn นากูย erm nah, so. ังมีเยอะยันมาซุกอันนี้นน้าบกเี๋เอ้ยซองเหล่าซองน้ซองเชือสาเยอะส่อันนี้แก้วนี่โซ่กับเซียได้แก้วฮะเแ้วพริกสอิหอมันนี้ห้าสิตักอะไรนะันี้ซุกเลยพี่น้อง ไม่โดนถ้าอยากินตุ่มไก่ไปมั้งคะเนีย่ยจอนเอาไก่มาเ้าก็กินก่อนค่ะนี่ี๋ยวพี่น้องเมนู่ขนนั้วนูแผงอยู่ใครอยู่หน้าคือเก่าพี่เนาะอะมีเลี้ยงกินก่อนนะพี่เนาะเสี่ครับเม่เดิมกินน้ำมันยังเลี้ยงเลยหนักเอาเดินโน้ย่าเ่ร่องนะแม่พี่เนาะมัขั้วนูเน,น,นี่ยตับตัดอันนี้มาพิ่น <laughs> แกะี่ก็เขาไม่หานอืมนั่งวันเป็นอยากที <h <h ่น ah ั่มาดูพี่น้องมาสิขุนสีขคนกินข่าวกินข่าวอยู่แคมน้องเด้อโอ้โอ้ปลาบอนพีหนองตตาหัวในนี่ะหัวนู้ป้ากับบ่อได้สีกินน่ได้กินป้านะเด็กพี่น้อง หัวใช่เวัวใช่อันแบบอีหงอท้วงชี้ไข่พักหัวขวานูพี่เนาะเฮ้ยเย็ีเลยอ่ก็เป็นบรรยากาศนเยบกนอ้าวเย็นดีอ้าวต้า กินได้ไหมกินค่ะมันสูกตั้งบุกขนกินกินเฉยมันดยอะผิดเนาะไม่ขนว่ะ ่นบวกินก e. e ับ่าวากันเนาะตามวิถีชีวิตเนี่ยคนบวกินกับบัวเจ้าของแซ่บอ่าวิถีชีวิตก็จัะแซ่บก็แล้วไงอ่ะก็จะว่าบัวยางนูุ่งฮะกินนู่งบางคนว่าบัวยากบัวยากกบบางคนก็กินกบ แม่ีนสินก็มีคนแหงดำอยู่แลใมน่าอ่านนกน้องกับพี่น้องน้องกลางหน้าเด้นพี่น้องแม่ตรวจน้องกันเด้อยาพี่น้องมายาสามีเรื้องนอาศยน้องนี่แล้วพอได้ห้มวกินอะหหมูกินเน่ะประสันบนนี เป็บนบ้านมไม่ซีดไม้ที่จะเผาหมอบัวใจนี่จะเพลงพี่สังหอกห้องห้องบทจบเพลงจ็คเกื่อพี่น้องเลยห้องบทจบเพลงจ็คเกื่อเล่กินแล้วกันนอนสบายปานมานะพี่น้องกินแล้วกันนอนนะบอกพันธุ์เพชรคือนหุบมอุปยินมเลยพี่น้องแท้ๆพุปนยิยมยุ่ธ์สายสตางยุ่ธลมเย็นนะนี่จะตีมนางเผาปันเขาคลิปนี้กะ เมนูขัวนูจักปีแล้วพอไปด้กินนะเขาเคยเขาเกิดมาเคยไ้กินอยู่อ่ะห้าวนะเกิดมาเศร้าเศร้ากว่าปีฮ้ากไดิกินสองสามเถื่อนน่ะนูอันนูแพงพี่น้องาบพี่น้องเอิ่ยนย่างกับคมเนตนบอกเลยเด้อขัวใส่หัวชีไข่ใส่บางคนกับใส่มักพริกน้ำเนาะถาอยากใส่นะแต่ดิมไปใส่ใส่แต่อันใบใบแคยพอไปขี้หวดแ้วก็พักหอมบัวอะไรกั ว่าิไขเนาะขวากินเนาะพี่น้องขวสาสรเติมน้ำซองเ่ายัน,นบะซุกเพราะวะ่านุ่มมันใหญ่เนาะพี่น้องไอกินอยู่เคมน้องบรรยากาศกะล่มเน,นแต่ว่ามันแดดแดดพี่น้องเอยรอดหาปันเขาเนาะก็คือสิบ,บเกินในอาทิตย์หนึ่งเนาะมังบบ่งก็คือิเดปันหนึ่งเนาะพี่น้องแลวกับปเด็ออกเพราะว่าหน้าเขาอยู่ในมูต้องรอให้เขาเจ้าเกี่ยวเขาแล้วให้แปลงทางเขามาหน้าเนาะพี่น้องตัวเขาังสามารถว่าปันได้นะวาหลุดกันว่าเขาปีนี้ชิระแย,ยกสอบเนาะรวมแล้วก็ได้ชิเปสสอบไปได้เขาเขาโดเก่า เขาเจ้าห้องมาลีเก่าเนาะพี่น้องเขาเจ้าห้องมาลินะเขาเจ้าค้ายสอบเจ็ดเป็ดรอเป็นได้พี่น้องเขาเปลือกยูพีนะสอบตากตาายประมาณสามสี่ทั้งกวนนี่แหละสําหรับพีนีกับฝาไว้สมิเ้อพี่น้องวิธีชีวิตบ้านเฮาบางคนกับกินบางคนกับบอกกินกับบวากันเนาะพี่น้องเนาะตามวิธีชีวิตไพ่มันเนาะอาหารการกินแตกต่างกันไปในเต่ละททองถินรับพี่นี่กับฝาไว้สมิเีนอไว้พอกันมากินหนาด้วทุกคนสบายดี